สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วีเอ็นพี มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็ยืนอยู่ริมถนนแจ้งวัฒนะนะครับ ใกล้ๆกับบริเวณแยกหลักสี่ ก็นั่งมอเตอร์ไซค์วินนะครับ มาจากตรงวงเวียนพิทักษ์รัฐธรรมนูญแถวๆสถานีรถไฟฟ้าสายสีเขียว วัดพระศรีมหาธาตุ คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูโครงการก่อสร้างของรถไฟฟ้าสายสีชมพู มากันที่สถานีหลักสี่ สถานีหลักสี่นะครับ ก็จัดว่าเป็นสถานีที่มีรูปแบบการก่อสร้างแปลกเหมือนกันนะครับ เขาเป็นสถานีที่มีโครงสร้างแบบสองชั้น มีชั้นจำหน่ายตั๋วนะครับ อยู่ชั้นพื้นดิน แล้วก็มีชานชาลาอยู่ด้านบน สาเหตุที่เป็นสถานีแบบสองชั้นนะครับก็เพื่อลดความสูงของสถานีนะครับ ให้ทางวิ่งสามารถจะลอดหาใต้ ทางด่วนโทเว และก็ทางวิ่งของรถไฟฟ้าสายสีแดงไปได้ ตอนนี้ความคืบหน้านะครับ งานก่อสร้างก็อยู่ในช่วงการตกแต่งสถานี ติดตั้งนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะ ประตูที่กั้นระหว่างรถไฟฟ้ากับชานชาลานะครับ หรือว่าอุปกรณ์จำหน่ายบัตรโดยสารอัตโนมัติ สำหรับรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ ช่วงแครายมีนบุรี ก็มีกำหนดการนะครับ ล่าสุดที่จะเปิดใช้เป็นบางช่วง คือเปิดเป็นบางระยะนะครับ ยังเปิดไม่ครบทุกสถานีในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ แล้วเขาก็จะเปิดเต็มรูปแบบจริงๆนะครับ เปิดทั้งหมดเลยนะ ทั้งสายเลย ในกลางปีหน้า โดยระยะแรกนะครับ ก็จะเปิดบริการในช่วงถนนรามคำแหงนะครับ ถึงหลักสี่ ก็จะเริ่มตั้งแต่ตรง สถานีมีนบุรี ตรงนั้นก็มีศูนย์ซ่อมบำรุง ก็จะวิ่งข้ามคลอง แสนแสบ คลองสามวานะครับ มาที่ถนนสีหบุรณกิจนะครับ แล้วก็ไปตามถนนรามอินทรา วิ่งเข้าถนนแจ้งวัฒนะนะครับ ที่สุดที่แยกหลักสี่ ก็คือสถานีที่ผมกำลังทำคลิปอยู่นะครับ จะเป็นสถานีสุดท้าย ในช่วงแรกที่จะเปิดปลายปีนี้นะครับ ก็มีความล่าช้าในการก่อสร้างนะครับ จริงๆเขาจะเปิดตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยกำหนดมาเป็นปีแล้วตอนนี้ จากปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ จะเปิดเป็นบางส่วนนะ ก็กลายเป็นมาเปิดบางส่วนในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาเหตุที่มีความล่าช้าอย่างมากเลยนะครับ สาเหตุหลักก็มาจากไข้หวัดโควิด สิบเก้า นะครับ ก็มีการปิดประเทศทำให้ขาดแคลนแรงงานนะครับ แรงงานส่วนใหญ่ก็จะเป็นต่างด้าวนะ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ไม่สามารถควบคุมได้ การส่งมอบพื้นที่ล่าช้าด้วยนะครับ สาเหตุว่ามีผู้บุกรุกพื้นที่ อันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่นะครับ กว่าจะเคลียร์บ้านออกนะครับ จากการบุกรุกเนี่ยก็ใช้เวลา ก็มีหลายจุดด้วยกัน โครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพู ช่วงแครายมีนบุรี ระยะทาง สามสิบสี่จุดห้า กิโลเมตร จำนวน สามสิบ สถานี จุดเริ่มต้นก็อยู่บริเวณแยกแครายนะครับ เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีม่วง แล้วก็สายสีน้ำตาล ที่สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี แล้วเส้นทางวิ่งก็จะวิ่งไปตามถนนติวานนท์นะครับ จนไปถึง ห้าแยกปากเกร็ดนะครับ เส้นทางก็จะเบี่ยงไปทางขวา เข้าถนนแจ้งวัฒนะ แล้วก็วิ่งไปทางแยกหลักสี่นะครับ มุดใต้โทเวบริเวณถนนวิภาวดี เข้าไปเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีแดงที่สถานีหลักสี่ แล้วก็วิ่งต่อไปจนไปถึงวงเวียนอนุสาวรีย์พิทักษ์ราชธรรมนูญนะครับ ตรงนั้นก็ไปเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียวที่สถานีวัดพระศรีมหาธาตุ แล้วก็วิ่งไปตรงถนนรามอินทรา ไปจนถึงตลาดมีนบุรี แล้วก็ข้ามคลองสามวาเลี้ยวขวา ไปที่สถานี มีนบุรี ตรงนั้นก็เป็นศูนย์ซ่อมบำรุงถนนรามคำแหง เป็นทางยกระดับตลอดเส้นทาง ความคืบหน้าณสิ้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับ งานโยธาก็อยู่ที่ แปดสิบแปดจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ งานระบบไฟฟ้าอยู่ที่ แปดสิบสี่จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ภาพรวมการก่อสร้างนะครับ อยู่ที่ แปดสิบหกจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็อดใจรอกันนะครับ อีก สักนิดหนึ่งนะนะครับ ก็จะมีการเปิดใช้เป็นบางช่วง นำความคืบหน้ามาฝากกันนะครับ โครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพู สถานีหลักสี่ หนึ่งในสถานีนะครับ ที่จะมีการเปิดใช้ในช่วงแรก ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามา ไว้พบกับ วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ